ครับสวัสดีนะครับสำหรับเนื้อหานี้นะครับเป็นเนื้อหาที่ 15 กันแล้วนะครับเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับการออกแบบปกหนังสือด้วยโปรแกรม PowerPoint นะครับซึ่งในตัวอย่างคุณครูเลือกใช้โปรแกรม PowerPoint เวอร์ชัน2007 นะครับ แล้วก็ตอนนี้เรามาดูที่งานของเราที่ปกนะครับในบริเวณในส่วนของหน้าปกนั้น ยังไม่สวยงามไม่น่าสนใจนะครับเราสามารถที่จะทำการเพิ่มข้อความลงไปนะครับให้ มีองค์ประกอบให้ถูกต้องตามลักษณะของปกก่อนอื่นคุณจะเปลี่ยนรูปแบบของตัวหน้าปกก่อนนะครับให้เป็นสีตามที่เราต้องการเราสามารถที่จะใช้ลักษณะการออกแบบ ตรงนี้นะครับพื้นหลัง ในแต่ละหน้ามาช่วยในการออกแบบพื้นหลังในส่วนของปกก็ได้เช่นเดียวกันนะครับเช่นครูใช้รูปเดิมนะครับ มาช่วยในการทำให้หน้าปกของเรานั้น ดูน่าสนใจมากขึ้นนะครับ ครูเลือกใช้รูปเดิมตรงนี้นะครับในเนื้อหาก่อนหน้าโน้น ได้มาแล้วนะครับตอนนี้ครูต้องการที่จะทำตรงนี้พิมพ์ข้อความลงไปด้วยให้เป็นในส่วนของปกนะครับ ครูก็จะไปที่โปรแกรม PowerPoint แล้วก็คลิกสร้าง ข้อความขึ้นมาเช่นสมมติว่าเรื่องนะครับ หนังสืออิเล็กทรอนิกส์เรื่องนี้คือเรื่องสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ ในจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ก็จะทำการดับเบิลคลิกเพื่อทำการปรับแต่งเนื่องจากว่าภายในตรงนี้นะครับภายในตัวโปรแกรม PowerPoint เนี่ยมันปรับแต่งง่ายแล้วก็สวยงามทำให้น่าสนใจได้มาก นะครับก็เลยเลือกใช้โปรแกรมตัวนี้นะครับ ช่วยในการ ทำให้งานนั้นดู น่าสนใจได้มากขึ้นนะครับ ก็ปรับแต่งทั่วไปนะครับ เราสามารถปรับแต่งได้ ด้านล่างไม่ต้องการก็ลบทิ้งไปนะครับ ขยายตัวหนังสือให้ตัวโตหน่อยนะครับ ได้แล้วสมมติว่าครูพึงพอใจใน รูปแบบตัวหนังสือดังตัวอย่างนะครับครูก็แค่ทำการคลิกขวาแล้วก็คัดลอก นะครับแล้วก็กลับมายังโปรแกรมของเราแล้วก็แค่วางลงไป คลิกขวาแล้วก็วาง ลงไปนะครับก็จะได้ตัวหนังสือมาตามที่ต้องการจะทำไงให้พื้นไม่มีก็เคยแนะนำแล้วแค่คลิกเมาส์ขวานะครับเลือกที่ Effect แล้วก็เลือกที่ Transparent นะครับ คลิกบริเวณพื้นผิวพื้นสีที่ต้องการให้หายนะครับ พื้นก็จะหายไปเราก็จะได้ข้อความมาตามที่เราต้องการ เนี่ยนะครับ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวในจังหวัดร้อยเอ็ดได้หัว เรื่องมาต้องการได้ภาพมาแทรกลงมาอีกนะครับเราก็ไปในส่วนของภาพ ไปที่ PowerPoint ได้เหมือนกัน ภาพก็สามารถตกแต่งให้สวยงามได้ง่ายเช่นเดียวกันนะครับในตัวโปรแกรม PowerPoint ตรงนี้ เช่นครูต้องการภาพไปเลือกภาพก่อน เช่นครูต้องการ รูป เนี่ยนะครับบึงพลานชัยก็ลากลงมาที่ PowerPoint ใหญ่มากแล้วก็ ปรับมุมมองให้เล็กลงนะครับเราจะได้เห็นองค์ประกอบทั้งหมด ปรับย่อลง เป็นการใช้งาน PowerPoint เบื้องต้นธรรมดาไม่มีอะไรมากนะครับ ครูก็เลยจะคลิกไปเร็วสักนิดหนึ่งเพราะเป็นโปรแกรมพื้นฐานอยู่แล้วที่เราใช้งานกันประจำ ก็ลองเปลี่ยนรูปแบบ ไม่ใช่ โทษครับ ลอง double click นะครับเพื่อเปลี่ยนรูปแบบนะครับ double click ก่อนนะครับแล้วก็เปลี่ยนรูปแบบ คุณลองเปลี่ยนรูปแบบเป็นแบบนี้เห็นไหมครับ ได้ต้องการคุณลองคัดลอกไปดู คัดลอกมาที่โปรแกรมของเราวาง สังเกตเราก็จะได้รูปแบบ ของภาพมาเพื่อเป็นภาพองค์ประกอบทำให้พื้นหลังหายนิดนึงก็ เหมือนเดิมนะคลิกพื้นหลังตรงขาวนี่ก็จะหายไป ปรับย่อก็จะสร้างความน่าสนใจมากขึ้นแล้วก็ไปหารูปอื่นมาจัดวางเหมือนกัน ลองหลายๆภาพดู นะครับ ช่วยทำให้งานของเรานั้น น่าสนใจมากขึ้นนะครับ ดับเบิลคลิกเปลี่ยนรูปแบบลองดูนะครับ คัดลอกเข้าไป มาวางที่งาน ทำพื้นหลังให้หายเหมือนเดิม ปรับลองจัดวางดูนะครับตรงไหนจะให้ตัวไหนอันไหนจะให้ใหญ่ภาพไหนให้เล็กอย่างเงี้ยนะครับ นี่แบบง่ายๆนะครับถือว่าให้เราสามารถแทรกได้เราค่อยไปจัดวางให้ดูน่าสนใจมากกว่านี้นะครับเช่นครูยกตัวอย่างเอาแค่นี้ก่อนนะครับเพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับ จากนั้นนะครับครูก็จะทำการใส่ใครเป็นคนจัดทำล่ะนะครับก็ใส่รายชื่อเข้าไปอีก นะครับ โดยใครนะครับครู copy ตัวนี้เลยนะ control ค้างไว้แล้วลากมา control ค้างไว้แล้วลากมานะครับ ครูก็พิมพ์คำว่าโดยใครเป็นคนจัดทำเช่น นายวีรยุทธ์ยังนะครับก็ใส่ชื่อไป เปลี่ยนสีข้อความเปลี่ยนรูปแบบข้อความได้ โดยใครนะครับ ชื่อไป สีข้อความเปลี่ยนไป ต้องการก็ copy ไปครับ คัดลอกไป ทำเหมือนเดิมนะครับแล้วก็วาง ดูดสีออก ทำพื้นไม่ให้มีเราจะได้ ฟอนต์หน้าตาตัวหนังสือที่สวยงามมากขึ้น นะครับก็จะดูน่าสนใจมากขึ้นแล้วก็โดยใครแล้วก็สังกัด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาหรือชื่อโรงเรียนของเราอะไรเงี้ยนะครับ เพิ่มเข้าไปครูแก้ไขเลยนะกันนะครับ ก็ สังกัดสำนัก ต้องโรงเรียนก่อนเนาะ โรงเรียนกูกาสิงห์ ประชาสรรค์ เธอลงมาสังกัด สำนักงานอย่างนี้เลยครับไม่ต้องสังกัดแล้วกันนะสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต ของเรานี่เขต27นะครับ เขต 27ครับ ใช้เลขไทยเลข27 27ตัวมันโตก็ปรับฟอนต์ใหม่ได้นะครับ ปรับฟอนต์ให้ถูกต้อง เหมาะสม อังสนา นิวได้ไหม ไม่เปลี่ยนลองใช้อังสนา UPC ภาพมันก็จะเปลี่ยน ตัวโตไปหน่อยก็ปรับเล็กๆลงนะ ให้อยู่ในบรรทัดเดียวกันนะครับ ให้ข้อความอยู่ในบรรทัดเดียวกัน ได้แล้วนะครับ Enter ลงมา โอเคได้แล้วได้ค่าตามต้องการคัดลอกครับ คัดลอกมาวางเหมือนเดิมลองวางเลย ได้มาแล้ว ลองดูสีออกนะครับ ดูสีออก เรียบร้อย จะได้ ลักษณะออกมา ก็จะทำให้งานของเรานั้น ดูมีความน่าสนใจมากขึ้นดูมีหน้าปกมีสีสันมีองค์ประกอบต่างๆนะครับซึ่งแค่นี้เราก็สามารถที่จะประยุกต์ใช้ PowerPoint เข้ามา ร่วมงาน ในกับตัวโปรแกรม ebook ได้แล้วนะครับลองศึกษาและใช้งานเพิ่มเติมกันดูนะครับ